ไม่ได้
ใหญ่เหมือนเดิมครับหกใบสามสิบสิบใบสี่สิบบาท
จำไม่ได้แล้ว นะ อาขวัญใจพวงมาลัยก่อนนะครับสำหรับ
แข่ง ยาวใหญ่โหลูกยังไม่ค่อยเต้นเยอะ
น้องปามี่จ้ะลูกเสียงปรบมือให้กับน้องปามี่ด้วยครับ
เขาบอกบรรยากาศ
ขอบคุณครับเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากมายสำหรับคุณพ่อคุณแม่ด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอกาสหน้าก็คงจะได้มาเจอเจอกันบนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับแต่ขอย้ำสักนิดหนึ่งนะครับว่าเราต้องกระชับเวลาให้เร็วกว่านี้นิดหนึ่งนะครับต้องห้าโมงตรงเป๊ะเราต้องมาเจอกันเลยนะครับทุกๆคนด้วยกันแล้วกันเนาะ
ขอบคุณ ก่อน เขาได้ทำไมเราไม่ได้วะพวกอย่าไปยอมแพ้ งานเก็บตังค์
อ่ะนะครับ
รางวัลต่อไป
รางวัลต่อไปเลยนะครับ
ครับอยู่ในมือใครเอ่ย
สามบัตรกลางเบอร์ก่อนครับดูพนักงานเก็บตังค์ทอนตังค์ให้ที่หลังตังค์บัตรกลางเบอร์
ครับ เห็นไหมเอ่ยอาจารย์เอาละเรามาแต่งแต่งด้วยกันขอแหม่ม music สักหน่อยดีไหมเอ่ย music นะครับและสำหรับผู้ชนะเลิศ
อ่า
ในค่ำคืนนี้นะครับเราเรียงลำดับเข้าไปนะครับ ลำดับที่สี่นะครับลำดับที่สี่หรือว่า ผู้ชนะเลิศอันดับที่สี่ของเราในค่ำคืนนี้นะครับด้วยผลคะแนนสามร้อยเจ็ดสิบสองคะแนนนะครับ ได้แก่
เดียวครับ
หมายเลข หมายเลขสามครับด้วยผลคะแนนสามร้อยเจ็ดสิบสองคะแนนครับ
มีและกว่าครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดินไปอย่างไฟไม่ประหยัดไฟ
น้อง อนันต์อนันตยาหงพงศ์
เดี๋ยวตรงข้ามจะ
นะครับน้องอนันตยาหงพงศ์ได้รับ
เบอร์ห้าหมายเลขห้าครับ
วันนี้นะครับสำหรับ
เลข
อันดับที่สี่อย่างที่บอกไปนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับเสริมรอยยิ้มให้น้องอนันตยานิดนึงเวลาร้องเพลงนะคุณแม่นะแล้วก็ชุดที่สดใสนะครับขอบคุณมากมายครับเสียงปรบมือให้กับน้องอนันตยาด้วยนะครับผ่านพ้นไปและอันดับที่สามในค่ำคืนนี้นะครับผู้ที่ผ่านเข้ารอบเข้ามาเหลืออีกสี่ท่านนะครับผู้ที่ได้รับรางวัล
และ
ชนะเลิศอันดับสามด้วยผลคะแนนสามร้อยเจ็ดสิบหกคะแนนครับ
ต่อเลข
ได้แก่หมายเลข
เบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ดเขาอยู่แล้วหมายเลขยี่สิบ
หมายเลขเจ็ดครับ
อ่าอยู่แล้วหมายเลข
คนไหนเอ่ยหมายเลขเจ็ดนะครับหมายเลขเจ็ด
เลขยี่สิบเอ็ด
ได้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหมายเลขเจ็ดของเรานะครับ
เดียวคน
รองชนะเลิศอันดับที่สามในค่ำคืนนี้นะครับกับน้อง
สาว
ทูบหอมหรือต้นหอมนะครับผมจำผิดทุกทีเลยนะครับขอบคุณมากมายสำหรับบอสใหญ่ของเราด้วยนะครับ yimsiam โปรโมชั่นนะครับและมาถึงรางวัลที่สำคัญอีกหนึ่งรางวัลนะครับนั่นคือรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองในค่ำคืนนี้ได้แก่
ขอร่ำให้รวยทุกท่านเลย รอบนี้ตัวเล็กตัวใหญ่รอบใหญ่
หมายเลขสิบสามครับได้ผลคะแนนสามร้อยเจ็ดสิบแปดคะแนนครับ
ตัว ใหญ่ รอบนี้รางใหญ่ตุ๊กตาตัวใหญ่
น้องกาย
เออตาตุ๊กตาอะไรตัวใหญ่ตัวนี้
นั่นเองนะครับถ้าจำไม่ผิดน้องกายนั่นเองนะครับได้ผลคะแนน
ห้าสิบเจ็ด
สามร้อยเจ็ดสิบแปดคะแนนนะครับวันนี้เธอมาร้องมาเล่นมาเต้นบทเพลงของก๊อตจักรพันธ์คอนบุรีธีรโชตินั่นเองนะครับแหม
อ่าลูกบาลเติมเลยครับลูกแบบลูกเบอร์ตามแบบตามเบอร์เลย
สนุกมากเลยทีเดียวนะครับกับการเต้นของเธอนะครับขอบคุณมากมายสำหรับผู้ปกครอง
รอบนี้หกใบหกกำลังสามสิบสิบใบสี่
ด้วยนะครับที่ได้นำบุตรหลานของท่านมาร่วมแสดงความสามารถบนเวทีของเรานะครับ
ดูนะแต่
และ มาถึง
นะยังทำอยู่
ช่วงเวลาอันสำคัญ หรือว่าเป็นช่วงเวลาอันระทึกใจของทุกๆคนนะครับเห็นรอยยิ้มของทั้งสองท่านนี่ไหมครับ
ที่
ตื่นเต้นไม่แพ้กับผมผมก็ตื่นเต้นผู้เข้าประกวดของเราก็ตื่นเต้นอีกเช่นกันนะครับและ คะแนนที่ผู้ชนะเลิศในค่ำคืนนี้ได้นะครับอันดับที่หนึ่ง ผลคะแนนสามร้อยแปดสิบแปดคะแนนรวมกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการรายงานตัวไม่ว่าจะเป็นการร้องการเล่นการเต้นการรำ
พร้อมเลย ว้า
นะครับหรือว่าการตอบคำถามต่างๆทุกอย่างรวมอยู่ในนี้สามร้อยแปดสิบแปดคะแนนนะครับ แต่
น้ำ
อีกหนึ่งรางวัลนะอย่าเพิ่งเสียใจนะครับได้รางวัลทั้งสองคนผมบอกไว้ก่อนตรงนี้นะครับว่า
ใจเย็น
ได้รางวัลทั้งสองคนเดี๋ยวกลัวอีกหนึ่งคนจะร้องเสียใจร้องไห้ไม่ใช่นะครับและผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในค่ำคืนนี้กับการประกวดหนูน้อยสุขภาพดีและมีความสามารถของเราบนเวที
ครับ
yimsiam โปรโมชั่นครับได้แก่หมายเลข
อ่ารอบนี้หกลายสามสิบหกลายสี่สิบ สิบแปดสิบแปดกลางตามเลย ใจเย็นๆเล่นสิบรอบเล่นรอบก็ยังคุ้ม เออไม่ได้ไม่รู้อะไรวันสุดท้ายด้วย
ได้แก่หมายเลข
อ่ะพร้อมครับ
สิบสี่ครับผมนะ
เดินทางเลย
สี่ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนะผู้รับรางวัลนะฮะชนะเลิศนะฮะ
เบอร์เลขแรกครับหมายเลขแรกตัวเลขแรกเบอร์
นะครับผ่านพ้นไปนี่คือผู้ที่ชนะเลิศในค่ำคืนนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าอีกหนึ่งท่านนั้นไม่ใช่จะกลับบ้านมือเปล่านะครับได้รับรางวัลขวัญใจมวลชนหรือว่าขวัญใจมหาชนของเราในค่ำคืนนี้ไปด้วยนะครับสำหรับน้องอีกหนึ่งท่านท่านนี้น้องแบมแบมนั่นเองนะครับน้องแบมแบมนะครับเพราะในนี้เขียนไว้ผมว่าได้
ตัวต่อไป
คะแนนสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคะแนนนะครับได้เป็นขวัญใจ